เอาล่ะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง การเงียบ
Nice.
อ่าการเงียบซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นคลิปที่จริงจังหน่อยหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมฝึกพูดก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจริงจังนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจริงจังหรือเปล่าบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะเอาล่ะการเงียบนะครับการเงียบในที่นี้เนี่ยก็คือไม่ใช่แปลว่าเราพูดไม่ได้หรือว่าเราไม่สามารถสื่อสารได้ไม่ใช่แบบนั้นนะการเงียบในที่นี้ก็คือการแบบบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบว่าไม่ต้องพูดก็ได้หรือเราลองมองอีกมุมหนึ่งว่าเราพูดไปแล้วเราได้อะไร อ่ามันนี้นะก็คือมนุษย์อะมันเป็นสัตว์สังคมนะครับมันก็ต้องมีการพูดคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าบางเรื่องที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่าในการคุยกันสนทนาเงี้ยในกลุ่มเพื่อนน่าจะเจอบ่อยอยู่แล้วเวลาคุยกันในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นเรื่องที่เป็นกระแสหรือเรื่องแมสอะไรเงี้ยต้องเคยเจอแบบว่าอวดกันแบบว่าโอ้ยกูเคยเจอเว้ยกูเคยเห็นโอ้กูเห็นมาก่อนเฮ้ยกูเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยเอ้ยกูเห็นตั้งแต่แรกเลยที่มันออกโชว์กันอวดภูมิว่าตัวเองเนี่ยเคยผ่านมาก่อนอ่ามันมันต้องมีต้องมีเจอแหละซึ่งผมก็เคยเป็นแบบนั้นนะครับมันก็คือการอยากจะมีมีบทมีความเด่นอยากมีปากเสียงในกลุ่มอะนะถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไอการพูดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ผมเนี่ยได้อะไรเลยนอกจากความสะใจที่เราได้โชว์ไปว่าเรารู้เรารู้ที่นี้คือเราพูดในสิ่งที่เรารู้เพื่อให้เขารู้ว่าเรารู้งงไหมเราไม่ได้พูดเพราะว่าเขาอยากรู้แต่เราพูดไปเพราะว่าเราอยากให้เขารู้ว่าเรารู้อะไรประมาณนั้นนะนะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเรื่องไร้สาระนะไร้สาระบ้างหรือไม่ไร้สาระบ้างก็มองว่าไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะแต่ว่ามีคนพูดคนสองคนพอแล้วเว้ยไม่ต้องแบบว่าแย่งกันพูดไม่ต้องโชว์ว่าตัวเองนั้นรู้แล้วในเรื่องที่เขารู้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เอามาพัฒนาชีวิตได้หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่ามันดีต่อชีวิต <laughs> ใน part ของชีวิตผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมมาโฟกัสทำ YouTube จริงจังทำเพลงจริงจังพอมาทำอะไรจริงจังมากขึ้นเนี่ยการพูดอะไรแบบนั้นนะรวมไปถึงการบูลลี่หรือการ toxic ด้วยนะมันแทบจะไม่ค่อยมีสำหรับผมนะมันอาจจะมีบ้างนะครับมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรแบบนั้นแล้วมันไม่ใช่เป็นการโชว์ว่าผมเท่หรือว่าผมเก่งนะที่ผมปรับตัวได้แต่มันรู้สึกของมันเองว่าพูดแล้วได้อะไรผมไม่รู้ว่าทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยมันเกี่ยวนะแต่ว่าพอผมเงียบขึ้นเนี่ยแล้วฟังเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้ชีวิตแม่งสบายขึ้นแบบแบบว่าเอ้ยแม่งสบายจริงว่ะมันจะมีความตังหงิดใจแบบว่าเอ้ยเราอยากจะพูดเราอยากจะโชว์นะแต่ว่าเราทำมันน้อยลงเงี้ยมันจะมีความตังหงิดใจนิดนึงแต่พอมันผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยพอมันเริ่มปรับตัวได้เนี่ยมันรู้สึกว่าเออชีวิตกูสบายดีเว้ยแบบว่าเออกูไม่ต้องแบบว่าไปนั่งคุยให้มันปวดหัวไม่ต้องแบบว่าพูดเยอะไม่เจ็บคอด้วยเออไม่พูดเยอะเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยเออเออแม่งสบายดีว่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอผมมาทำ YouTube มันทำเพลงเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไปอย่างเช่นทำ YouTube เงี้ยผมนั่งพูดคนเดียวเนี่ยนั่งเป็นคนบ้านั่งพูดคนเดียวแบบครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงเงี้ยเหมือนเราได้พูดไปแล้วเราได้ปลดปล่อยไปแล้วแล้วพอในการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรละมันก็จะเงียบลงแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะนะลองไปทำได้นะเว้ยลองไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าได้โชว์ความสามารถตัวเองอ่ะคุณอาจจะเงียบแล้วฟังเยอะขึ้นก็ได้นะ <laughs> นั่นแหละพอพูดน้อยลงมันรู้สึกสบายมากขึ้นไม่ต้องไปเมาซีเมามอยอาจจะมีบ้างในบางโอกาสแบบไม่ได้หายไปเลยแต่พอทำน้อยลงแล้วเนี่ยชีวิตมันสบายขึ้นมันปวดหัวน้อยลงมันชิลมากขึ้นสำหรับผมนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือการเงียบก็คือมันจะชอบมีประโยคนึงอะไม่ว่าจากหนังจากอะไรก็แล้วแต่ก็คือเรามีสองหูเรามีหนึ่งปากเราควรจะฟังมากกว่าซึ่งถามว่ามันจริงไหมหรือมันถูกไหมผมก็ไม่รู้แต่ว่าลองพูดน้อยลงอะมันก็มีความสุขกับชีวิตดีนะสำหรับผมอะแล้วก็ถ้าพูดก็พูดในเรื่องแบบว่าจริงจังเรื่องไร้สาระก็พูดบ้างให้มันเป็นแบบสีสันในชีวิตแล้วก็สีสันในกลุ่มบ้างก็ไม่ผิดแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยพอเราลดการพูดน้อยลงเนี่ยมันมีความสุขดีนะลองมาดูได้นะครับก็มานี้สำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับ See you.